สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ยามเช้าทุกๆคน <laughs> วันนี้มาเช้าเลยนะคะ กับหัวข้อ Random of Love นะคะ กับ topic ที่มีชื่อว่า เช้านี้ เค้าฝากมาบอกว่าอะไรนะคะ สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะ ถ้าเกิดดึงดูดเข้ามาเจอ ขอให้เพื่อนๆรับเอารับฟังแต่ข้อความที่ดีนะคะ พลังงานดีๆกลับไปเท่านั้น หรือจะเข้ามารับชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็ได้ หากไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรงก็ให้ทิ้งไว้นะคลิปนี้นะคะ วันนี้นำใช้ไพ่จิ๋วนะ นี่ <laughs> ไพ่จิ๋วเขาน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย มาค่ะ นึกถึงหน้าคนที่เพื่อนๆอยากรู้นะคะ ว่าตอนเช้าเนี่ย เค้าฝากมาบอกว่าอะไรนะคะ วันนี้น้ำอาจจะไม่ได้เช็คลักษณะให้นะคะ น้ำจะอ่านเป็นพลังงานที่เขาอยากจะสื่อสารเลย เพราะฉะนั้นสามารถดูได้ทุกราศี มา มาดูสิ่งที่เขาอยากบอกค่ะ เขาอยากบอกอะไร อืม เดี๋ยวนะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปด แปดถ้วยนะคะ อืม แปดถ้วย แฮงแมน สามเหรียญ อันนี้เป็นหกคทานะคะ ไฮราแฟนต์ ท้ายสำรับก็คือ เอ่อ สองไม้ รู้สึกถึงคนที่คอยสอดส่องเพื่อนๆอยู่เลยนะคะ เขาน่าจะส่องเพื่อนๆ แล้วก็เห็นว่าเพื่อนๆมีความสุขดีกับชีวิตนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอก เขาอยากบอกว่า เขาดีใจนะ ที่เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ตั้งแต่วันที่ไม่ได้มีเขา น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเงียบกันไป ไม่ได้สื่อสารกันนะคะ เนี่ยมีการเลิกลา หรือแยกจากกัน แล้วแต่กรณีเลย แต่คนคนนี้เขาอยากบอกว่า เขาดีใจนะที่เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ได้เจอกับสิ่งดีๆ ชีวิตที่ดี ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆในรูปแบบที่ดีๆก็ตาม แต่เหมือนเขาทำได้แค่ส่อง ทำได้แค่ดูนะคะ เขาอยากบอกอะไรอีก <laughs> นับ ขอนับแป๊บนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้น่าจะเป็นแปดดาบ บางคนบล็อกกันน่ะ บางคนอาจจะไม่ได้พูดคุยกันนะคะ น่าจะมีสองกรณี กรณีแรกเนี่ย ถ้าเกิดมีการบล็อกกันเนาะ เขาอาจจะใช้แอดหลุม แอดหลุมปลอมๆมาส่องก็ได้นะคะ หรือจะอาจส่องผ่านช่องทางอื่นที่แบบมีเพื่อนร่วมกัน หรืออาจจะเป็นการที่เขาให้คนอื่นส่องให้ก็ได้ หรือไปสมัคร ไอ ดี ปลอมมาส่องนะคะ เออ แต่ถ้าเกิดบางท่านไม่ได้บล็อกกันนะเนาะ ก็อาจจะเป็นการที่เขานะคะ อาจจะไม่ได้สื่อสารกับเรา แต่คอยดูชีวิตเราอยู่เสมอ อืม เขาอยากบอกว่า เขาอยากพูดคุยนะคะ อืม เขาอยากบอกว่าเขาเหงามากๆเลย เวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะคะ เขาพยายามที่จะแบบ อ่า เหมือนเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปศึกษาสิ่งที่เขาสนใจนะคะ อาจจะเป็นการเรียนการทำงาน หรือสิ่งที่เขาอยากจะแบบ พัฒนาค่ะ เขาอาจจะไปเรียนต่อศึกษาอะไรเพิ่มเติมในชีวิตของเขานะคะ ในรูปแบบที่อยู่คนเดียว อืม ภายในใจเขานะคะ มีความว้าวุ่น <laughs> นึกถึงคำนั้นเลยเนาะ อะไรนะ ทีนี้ก็ลำบากนะคะ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว <laughs> เขารู้สึกว้าวุ่นนะคะ มีเพื่อนๆแบบ อยู่ในใจอะ อยู่ในห้วงคำนึงนะคะ คิดถึงอยู่ตลอด พยายามปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง เขาอยากบอกว่าตอนนี้เขาพยายามที่จะเรียนรู้ ศึกษาสิ่งที่เขาสนใจ อยากพูดว่าทุกครั้งที่เขาแบบ อยู่คนเดียวนะคะ เขามักจะคิดถึงเพื่อนๆอยู่เสมอ เหมือนกับ ยังเป็นคนที่เขาคอย คอยดูอยู่ตลอดอะค่ะ เนี่ย ใต้สำรับ Queen of Wands นะคะ ผู้หญิงผู้ชายที่มีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่แบบ เขาประทับใจมากๆในชีวิตของเพื่อนๆ ประทับใจในตัวเพื่อนๆ เขาอยากบอกมากๆนะว่าเขาดีใจที่เพื่อนๆนะคะ มีชีวิตที่ดี ไปอยู่ในจุดที่ดีนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรอีก อืม เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ แบบดูเย็นชา <laughs> ดูแบบ ดูเย็นชาจังเลย เขาอยากขอโทษนะคะ อยากเข้ามาพูดคุย เหมือนอยากง้ออะ น้าไม่แน่ใจนะคะว่าอยู่ในสถานการณ์ใดหรือว่าสถานะใด แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอก เขารู้สึกว่าเพื่อนๆดูแบบเย็นชานะคะ เนี่ยดูนิ่งมากๆ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่มีการนิ่งไป แต่ภายในใจอะค่ะ เขาอยากที่จะพูดมากๆว่า เพื่อนๆเป็นคนเดียวนะคะ ที่อยู่ในใจเขา เวลาที่เขาคิดถึงทีไรนะคะ เขาก็มีความสุข Emperor นะคะ แต่ติดอีโก้ อืม ปากแข็งนะคะ อืม ปากแข็ง ชอบทะเลาะกับตัวเองด้วยนะคะ คนคนนี้ มา ทีนี้เราไปดู message จากเขากันนะคะ ว่าเช้านี้เขาฝากมาบอกว่าอะไร ฉันต้องการให้เธอเมา อืม ยังไงคะเนี่ย <laughs> อยู่ๆก็มาบอกว่าต้องการให้เมานะคะ ฉันหวังว่าเธอจะรอฉัน เขาบอกว่าถ้าเกิดตัวเขาติดตาม เหมือนกับเลือกที่จะติดตามเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ เขาอาจจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาไป อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวนะคะ ที่เขายังต้องแบบ ยังต้องพัฒนาอยู่ เขาเลยยังไม่พร้อมนะคะ และเขาหวังว่าเพื่อนๆจะรอเขา หนึ่งไม้ ฉันต้องการเริ่มต้นใหม่กับเธอ คำพูดเธอมันทำให้ฉันเจ็บ อืม ฉันต้องการเธอทั้งหมดทุกเวลา จริงๆเขาอยากบอกนะคะว่าทุกๆเวลาในชีวิตเขาเนี่ย เขาต้องการเพื่อนๆมากเลยนะคะ แต่เหมือนเขายังไม่พร้อมอะ ยังมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องจัดการนะคะ และเพื่อนๆอาจจะเคยมีคำพูดบางคำที่เขาฟังแล้วเขารู้สึกเจ็บ ฉันกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเรา แบบกังวลถึงอนาคตของเราสองคน ฉันสามารถเป็นฮีโร่ให้เธอได้นะที่รัก ได้นะที่รัก เออ <laughs> เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน You are my everything. No. Now is not the time นะคะ ตอนนี้แบบยังไม่ใช่เวลานะคะ เหมือนเขาต้องการ เวลา อืม แล้วเขาบอกนะคะว่าแน่นอนฉันตกหลุมรักเธอ เขาอยากจะย้ำเพื่อนๆนะคะว่าเขาตกหลุมรักเพื่อนๆ แต่แค่ตอนนี้เหมือนเขายังไม่พร้อมอ่ะ เนี่ย ฉันมีความฝันและปรารถนาสำหรับทุกๆสิ่ง ในความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงๆแล้วเขาปรารถนาไว้นะคะว่า เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ในที่นี้เนี่ยมันเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะเป็นคนใหม่ๆ หรือว่าเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ ถ้าพลังงานตรงกับคนที่เพื่อนๆนึกถึงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อม แต่สำหรับเขานะ เขาบอกว่า เพื่อนๆเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะคะ และฉันสามารถเป็นฮีโร่ให้เธอได้นะที่รัก อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูไพ่ ชุดนี้กัน ชุดภาษาไทยนะคะนี่ ขอดูแมสเซจจากเขาหน่อยค่ะ เขาต้องการสื่อสารอะไรยามเช้านี้คะ ขอโทษนะ เราไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ เราต้องการคนที่เรารักแล้วก็รักเราจริง เราฝันถึงเธอด้วย จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากเจอเธออีก สู้ๆเป็นกำลังใจให้ เป็นสายเชียร์นี่นะ <laughs> อยากคุยด้วยนะคะ มาทุกแอปเลย ทุกแอปพลิเคชันนะคะ แต่ไม่ทักสักแอป <laughs> ใต้สำรับบอกรอก่อนได้ไหม รอหน่อยนะ อืม เดี๋ยวน้ำเอานี่ออกดีกว่า อืม โอเค ต่อไปเป็นไพ่ชุดนี้นะคะ ที่น้ำทำไว้นานแล้วนะคะ เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดีกับไพ่ <laughs> ไพ่ handmade อันนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนเก่าๆนะ มา เดี๋ยวเรามาใช้กันในคลิปนี้นะคะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกยามเช้าคะ เขาอยากให้เพื่อนๆนะคะ เลือกในสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะมีความสุข เพราะเขาอยากเห็นเพื่อนๆมีความสุข Miss you นะคะ คิดถึงนะ Never forget you นะคะ ไม่มีวันลืมคุณ เราไม่มีวันลืมเธอ ต้องการที่จะเชียร์นะคะเนี่ย บอกแล้วเป็นกองเชียร์ แบบสู้ๆนะ ไม่ว่าจะทำอะไรขอให้สู้ๆ Sorry นะคะ เขาบอกว่าเขาเสียใจแล้วก็ขอโทษ ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นก็เพราะเธอ อืม มา แถวสุดท้ายนะคะ ฉันจำเป็นต้องปล่อยเธอไป เขาบอกว่าเขาไม่เคยมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อเพื่อนๆเลยนะคะ ไม่เคยคิดไม่ดีหรือว่ารู้สึกไม่ดี Don't cry เขาเขาไม่อยากให้เพื่อนๆเครียดนะคะ เขาบอกว่าอย่าเครียด อือหือเห็นไหม ฉันไม่ต้องการที่จะเห็นเธอเศร้า ไม่อยากให้เครียด ไม่อยากให้เศร้า ใบสุดท้ายนะคะ เขาอยากรู้ว่าเพื่อนๆนะคะ คิดอะไรกับเขา แบบคิดอะไรแล้วก็ยังไงเกี่ยวกับเขาบ้าง ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปนะคะ โดยใช้ไพ่ออราเคิลแค่ชุดเดียวนะคะวันนี้ น้ำขอไพ่ทำขวัญละกันนะคะ guideline ให้หน่อยว่า ข้อความยามเช้าที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ชัดๆสามใบ ผ่านไพ่ออราเคิล อืม เขาบอกว่าเขาหวังดีต่อเพื่อนๆเสมอนะคะ จะคอยเป็นแบบกัลยาณมิตรที่ดี เขาอยากให้เพื่อนๆผ่อนคลายนะคะ หาเวลาไปนวดบ้างจะได้ผ่อนคลาย กระตือรือร้นนะคะ เขาบอกว่าขอให้กระปรี้กระเปร่านะคะ กระตือรือร้นกับชีวิตของเธอนะ มีความสุขให้มากๆ แบบเขาคอยเชียร์เพื่อนๆเสมอนะคะ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนคอยเชียร์นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไร เขาก็อยากเห็นเพื่อนๆมีความสุข คอยหวังดีนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ย เขาไม่ต้องการเห็นเพื่อนๆเศร้าหรือว่าเครียด อยากให้เพื่อนๆผ่อนคลายสบายใจนะคะ และนี่ก็เป็นแมสเซจยามเช้าจากเขาคนนี้เนาะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในความรักนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ก็บ๊ายบาย